คลิปนี้เป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครที่รออยู่ว่าตกลงจะได้หรือไม่ได้ก็ตามเข้ามาดูในคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้อ้อยจะมาอัปเดตข่าวเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ที่ในตอนนี้หลายคนก็รอลุ้นอยู่ว่าจะได้หรือไม่ได้ และสำหรับคลิปนี้ค่อยๆฟังไปทีละสเต็ปนะคะ จะได้ไม่งง ความเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ท่านอดีตนายกทักษิณได้กล่าวไว้ในงานวิสัยทัศน์ประเทศไทย เกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ว่าจะแบ่งการแจกเงินออกเป็นสองรอบ คือรอบที่หนึ่งจะแจกให้กับกลุ่มเปราะบางที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคน คือใครที่อยู่ในกลุ่มนี้จะได้ก่อน แล้วกลุ่มเปราะบางคือใคร ก็คือคนที่มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง และถ้าพูดแบบนี้อาจจะฟังดูกว้างเกินไป หลายคนอาจจะงงว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนกันแน่ และไม่ต้องคิดให้ปวดหัวค่ะ สรุปก็คือคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ ที่ได้สิทธิ์ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน หกหก เป็นต้นไปค่ะ และในตอนนี้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนั่นเอง และถ้าเราได้สิทธิสวัสดิการเราก็อยู่ในกลุ่ม สิบสามจุดห้า ล้านคน และกลุ่มที่สองที่จะได้เงินพร้อมกันในรอบแรก ก็คือคนพิการที่มีบัตรคนพิการ ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางที่ได้สิทธิสวัสดิการ ในกลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านคน กลุ่มเปราะบางที่ได้สิทธิสวัสดิการและคนพิการ เมื่อเอาตัวเลขมารวมกันจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านคน ส่วนรูปแบบการแจกเงินจะได้รับเป็นเงินสดค่ะ และความน่าจะเป็นที่สุดคือการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประชาชน โอนรอบเดียว หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะได้ภายในเดือนกันยายนนี้ เพราะตอนนี้งบออกมาแล้วและต้องใช้ภายในเดือนกันยายนปีนี้ สิ้นเดือนกันยายนจะสิ้นปีงบประมาณ หกเจ็ด และต้องใช้เงินให้ทันก่อนสิ้นปีงบประมาณนี้ค่ะส่วนคำถามที่ตามมาก็คือถ้าอยู่ในกลุ่มเปราะบางที่ได้สิทธิสวัสดิการ และเป็นคนพิการที่มีบัตรต้องลงทะเบียนไหม เพราะถ้าตามความเป็นจริงรัฐจะมีข้อมูลของเราอยู่แล้ว ต้องตอบแบบนี้ค่ะเพื่อป้องกันการเสียสิทธิ์ คือตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมาว่าเขาจะดึงข้อมูลคนที่ได้สิทธิสวัสดิการและคนพิการ มาใช้กับโครงการ Digital Wallet ไหม เพราะแต่ละโครงการจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป สำหรับเงื่อนไขของโครงการ Digital Wallet เขากำหนดให้เราต้องเข้าไปลงทะเบียนค่ะ ไม่ว่าจะลงในแอปทางรัฐสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาไปจนถึง สิบห้า กันยา หกเจ็ด และในตอนนี้ยังเข้าไปลงทะเบียนได้ ส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ช่องทางการลงทะเบียนต้องรอเขาประกาศออกมาอีกครั้ง ตามกำหนดเวลาที่เขาได้ประกาศออกมาจะลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สิบหก กันยา ไปจนถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด และถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ยังยึดตามข้อมูลนี้เป็นหลัก สรุปก็คือทุกคนที่ต้องการเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ต้องเข้าไปลงทะเบียนก่อน หลังจากนั้นระบบจะคัดมาเองค่ะว่าจะได้หรือไม่ได้สิทธิ์ และอย่าลืมลงทะเบียนกันนะคะ และต่อมาการแจกเงินในรอบที่สอง ความชัดเจนน่าจะออกมาช่วงเดือนตุลาคม เพราะเริ่มปีงบประมาณใหม่คือปีงบหกแปดกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนทั่วๆไปที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางที่ได้สิทธิสวัสดิการและคนพิการ กลุ่มนี้เขาจะตัดออกเพราะได้เงินไปแล้วช่วงกันยายน ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ลงทะเบียนไว้ แล้วระบบก็จะมาคัดว่าเราเข้าเงื่อนไขไหม ถ้าเข้าก็ได้สิทธิ์เงินดิจิตอล ส่วนจะได้เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีไหมก็มารอลุ้นกันค่ะ แต่มีโอกาสสูงเลยค่ะที่จะได้ใช้ตามรูปแบบเดิมที่เขากำหนดคือได้เป็นเงินดิจิตอล แล้วเอาไปสแกนจ่ายซื้อของตามร้านค้าขนาดเล็กที่เข้าร่วม และใช้ตามพิกัดในอำเภอตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน และข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ เป็นเพียงคำกล่าวของท่านอดีตนายกทักษิณ ซึ่งยังไงแล้วก็ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ เพราะตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเยอะไปหมด ข้อมูลยังไม่นิ่ง ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนติดตามข่าวกันตลอด และถ้ามีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลอัปเดต อ้อยจะทำเป็นคลิปแจ้งให้ทราบอีกครั้ง สำหรับคลิปนี้อ้อยขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ